สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆลบจุด mark in mark out ในไทม์ไลน์ของเราออกนะครับ บางคนอาจจะมือเผลอไปโดน หรืออาจจะสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้วิธีเอาออกนะครับว่ามันจะเอาออกยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขในคลิปนี้นะครับก็ของโปรแกรม Premiere Pro นะครับ วิธีการทำจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับสำหรับ Mark In Mark Out นะครับมันก็จะเป็นแถบที่เป็นแถบสีเทาๆตรงนี้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะสร้างขึ้นมาเองนะครับหรือบางคนเนี่ยมืออาจจะไปเผลอโดน หรืออาจจะไปอะไรก็ช่างนะแล้วมันก็อยู่ดีๆเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมานะบางคนอาจจะรำคาญมัน หรือบางคนอาจจะอยากเอามันออกมันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมบอกสาเหตุที่มันขึ้นมาก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้แล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาออกไปก่อน ก็สำหรับ Mark in Mark out เนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้บอกแล้วกันว่า Mark in Mark out เนี่ยมันมีข้อดีหรือวิธีการทำหรือประโยชน์ของมันอะไรยังไง เพราะว่าในคลิปเก่าๆเนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยผมเคยพูดเกี่ยวกับ Mark in Mark out ไปแล้ว ก็เราลองมา Mark in Mark out ก่อนแล้วกันนะสำหรับการ Mark in Mark out เนี่ยมันก็สามารถทำได้โดยการกด I ที่คีย์บอร์ดครับแล้วก็กด O ตรงนี้อย่างนี้ก็คือการ Mark in Mark out แล้วแต่สำหรับบางคนเนี่ยเราไม่ได้กด I กับ O มาเนี่ยสมมุตินะผมดูกลับไปก่อน บางคนเนี่ยตัดงานอยู่เนี่ยแล้วเราเผลอไปกดโดนปุ่มเนี่ยปุ่มที่มันจะทำให้ mark in mark out เนี่ยมันขึ้นมาเลยก็คือปุ่มตัว X ที่คีย์บอร์ดนะปุ่ม X ที่คีย์บอร์ดนะเพื่อนๆลองกดปุ่ม X ที่คีย์บอร์ดกดไปพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้น mark in mark out มาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะอย่างนี้นะบางคนเนี่ยมืออาจจะไปโดนปุ่ม X นะมันก็เลยขึ้นมาแล้วเราก็อาจจะไม่รู้วิธีการเอาออกของมันนะวิธีการเอาออกของมันครับสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับวิธีแรกนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้นะครับแถบเส้นๆตัวเลขตรงนี้เนี่ยคลิกขวาไปเลยแล้วเราก็มาที่ Clear In And Out นะ แค่นี้ก็คือหายละ แล้วก็วิธีที่2นะครับก็จะเป็นคีย์ลัดง่ายๆเหมือนกันนะคีย์ลัดก็คือสมมุติผม mark in mark out ไปใหม่ mark in mark out คีย์ลัดนะครับก็คือกด Ctrl Shift แล้วก็ X นะครับกด Ctrl Shift X นะครับนี่ครับ นี่ครับวิธีการแก้ก็คือ 2 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือคลิกขวานะครับ Clear In and Out วิธีที่ 2 ก็คือ Ctrl Shift X นะครับสำหรับบางคนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะจริงๆผมทำคลิปสอนมาแล้วแหละแต่คลิปนี้ทำเพื่อที่เพื่อนๆเวลาค้นหาปัญหาเนี่ยจะได้ค้นหาแล้วเจอคลิปนี้ขึ้นมานะครับสำหรับวิธีการแก้การเอา mark in mark out ออกนะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ